ดราม่าส่งท้ายปี อาร์เซนอลควันออกหู VAR ไม่ช่วย แฟนหงส์เชื่อ นี่คือกรรมติดจรวดที่ส่งลิเวอร์พูลขึ้นเป็นทีมจ่าฝูงแบบข้ามปี กลายเป็นประเด็นดราม่าโคตรร้อนแรงบนโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อทางด้านของอาร์เซนอลมีคิวลงทำศึกพรีเมียร์ลีกกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และผลการแข่งขันของเกมนัดนี้ปรากฏว่าสโมสรเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยส์นั้น สามารถทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อได้เป็นผลสำเร็จ ด้วยการบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับอาร์เซนอลไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ถึงถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม และความพ่ายแพ้ของอาร์เซนอลในเกมนัดนี้ถือว่าเสียหายหลายแสน นั่นก็เพราะว่าการที่ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านั้นไม่สามารถเก็บคะแนนได้ในเกมนัดนี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถทำแต้มแซงหน้าลิเวอร์พูลเพื่อขึ้นกลับไปยึดตำแหน่งจ่าฝูงกลับขึ้นมาได้อีกครั้ง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่แฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากต่างออกอาการหัวร้อน กับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนัดนี้ โดยจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ สิบสาม ของเกมการแข่งขัน ในจังหวะที่อาร์เซนอลนั้นถูกเวสต์แฮมยิงประตูขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยจังหวะดังกล่าวนั้นจาร์โรดโบเว่นได้ไปเกี่ยวบอลจากเส้นหลังประตูเข้ามา และปาดหน้าเข้าไปให้ชูเชกทำประตูเข้าไป ซึ่งนักเตะอาร์เซนอลจำนวนมากต่างออกมาประท้วงว่าลูกแอสซิสต์ของจาร์โรดโบเว่นนั้นข้ามเส้นหลังประตูออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อทางด้านผู้ตัดสินห้อง VAR ตรวจเช็คอย่างละเอียดแล้วพบว่าจังหวะดังกล่าวนั้นลูกฟุตบอลถูกทางด้านของจาร์โรดโบเว่นบังเอาไว้ จนไม่สามารถชี้ขาดได้ว่าลูกฟุตบอลนั้นได้ออกนอกเส้นไปแล้วหรือยัง ดังนั้นผู้ตัดสินในห้อง VAR จึงได้แจ้งไปยังไมเคิลโอลิเวอร์ซึ่งเป็นผู้ตัดสินในสนามให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองในการตัดสินประตูนี้เอาเอง ซึ่งทางไมเคิลโอลิเวอร์นั้นก็ได้ตัดสินให้จังหวะดังกล่าวนี้เวสต์แฮมได้ประตูไป แน่นอนว่าแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากนั้นต่างแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าทีมของพวกเขานั้นถูกผู้ตัดสินโกงเข้าเสียแล้วจากเกมนัดนี้ และประตูที่เสียไปนั้นมันไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆเลยเพราะผ่าสิ โดยหลังจบเกมนั้นทางด้านของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือสโมสรอาร์เซนอลนั้นก็ได้ออกมาตั้งคำถามถึงเทคโนโลยี VAR ว่ามันดีพอที่จะนำมาใช้ตัดสินเกมพรีเมียร์ลีกแล้วหรือไม่ โดยกุนซือหนุ่มรายนี้กล่าวว่าผมไม่รู้ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเทคโนโลยีนี้ดีพอที่จะเข้าใจว่ามันคืออะไรและเอาไว้ใช้ทำอะไร มันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวของผมพรีเมียร์ลีกนั้นมีเทคโนโลยีที่ดีมากๆ แต่ผู้ใช้งานมันนั้นกลับเป็นคนที่เล่นฟุตบอลไม่เป็นเอาเสียเลย ผลการตัดสินของผู้ตัดสินในครั้งนี้ทำให้ทีมของเขานั้นเสียผลประโยชน์ และผมก็คงต้องเรียนรู้และปรับปรุงกับสิ่งดังกล่าวนี้ให้มันดีขึ้น โดยอาร์เตต้านั้นยืนยันว่าทีมของเขานั้นสมควรได้รับอะไรบางอย่างจากเกมนัดนี้ แต่ยอมรับว่าเวสต์แฮมนั้นมีการป้องกันที่ดี และพวกเรานั้นยิงประตูเข้าไปไม่ได้เอง และเวสต์แฮมนั้นก็สมควรที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้ แน่นอนว่าจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวในครั้งนี้ของมิเกลอาร์เตต้านั้น แสดงให้เห็นว่าตัวเขานั้นก็หัวร้อนไม่น้อยเลยทีเดียวกับผลการแข่งขันในเกมนัดนี้ แต่อาร์เตต้านั้นก็เลือกที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ และให้สัมภาษณ์แบบเป็นกลางมากที่สุด แต่อย่างน้อยๆตัวเขานั้นก็ได้ทิ้งระเบิดไปยังพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเทคโนโลยี วี อาร์ นั้นดีพอที่จะนำมาใช้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกแล้วหรือยัง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการทิ้งระเบิดใส่ที่จุกอกเป็นอย่างมากสำหรับพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ ทางด้านของแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นต่างก็ออกมาโพสต์ข้อความบนโลกโซเชียลในทันทีด้วยเช่นเดียวกัน เกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยยอมรับว่าจริงๆแล้วลูกฟุตบอลน่าจะออกจากข้ามเส้นไปแล้ว และผู้ตัดสินนั้นน่าจะทำผิดพลาดอีกครั้งในเกมนัดนี้ แต่ก็มีแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนที่ออกมาบอกว่าอาร์เซนอลนั้นโดนกรรมติดจรวดเล่นงานเข้าเสียแล้ว เพราะในเกมนัดที่แล้วนั้นลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลจังหวะที่มาร์ตินโอเดการ์ดทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษนั้น พวกเขายังรอดตัวจากการเสียลูกจุดโทษ และความพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้อาร์เซนอลได้รับความพ่ายแพ้จากการตัดสินของผู้ตัดสินในสนาม ซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างเห็นด้วยว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของอาร์เซนอลคือสิ่งที่อาร์เซนอลสมควรได้รับแล้ว เพราะพวกเขาโกงลิเวอร์พูลไปในนัดที่แล้วนั่นเอง โดยในตอนนี้ทางด้านของ พี จี เอ็ม โอ แอล หรือสมาคมผู้ตัดสินอาชีพนั้นยังคงนิ่งเงียบและไม่มีคำแถลงใดๆออกมาแต่อย่างใดว่าเกิดอะไรขึ้นกับจังหวะ วี อาร์ ดังกล่าวนี้ แต่ต่อให้ทางสมาคมออกมายอมรับและรับผิดชอบและขอโทษไปยังสโมสรอาร์เซนอล แต่ผลการแข่งขันเกมนัดนี้นั้นก็ได้จบลงไปแล้ว และเวสต์แฮมก็คือผู้ชนะในเกมนัดนี้และเก็บได้สามคะแนนเต็ม ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามอาร์เซนอลนั้นก็ได้ศูนย์คะแนนจากเกมนัดนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว และสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลในตอนนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมาก เมื่อทีมรักของพวกเรานั้นสามารถก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งจ่าฝูงไปจากอาร์เซนอลได้เป็นผลสำเร็จ และเป็นการยึดจ่าฝูงแบบข้ามปีเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าหากจะบอกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นยังไม่คิดถึงเรื่องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้แล้วล่ะก็จะให้พวกเราไปคิดถึงการคว้าแชมป์ตอนไหนแล้วล่ะครับ ดังนั้นบอกได้คำเดียวว่าในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นลุ้นแชมป์เต็มตัว